นอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ ไอ้สิงโตนำโชคผู้เก่าผู้เดิม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์ยืนหนึ่งเรื่องการออกรถนะคะวันนี้นะคะแอมมีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถผู้บริหารหรูหราหมาเห่าราคาผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ มาดูคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรถโตโยต้านะคะ Camry นะคะน้องเป็นรถปี 2013 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ที่หาค่อนข้างยากเพราะว่ามีแค่ประมาณ 2,000 กว่าคันนะคะ ในประเทศไทยถามว่ารู้ได้ยังไง Google มีคำตอบค่ะนะคะเอาไปเช็คมาแล้วนะคะ คันนี้นะคะมาดูใกล้ๆนะคะ คันนี้นะคะน้องเป็นตัวเครื่อง 2000G นะคะ เป็นรุ่นที่ท็อปสุดแล้วนะคะ ข้อดีนะคะ หรือว่าจุดเด่นของ Extremo นะคะ ลูกค้าดูตรงไฟนะคะ ตัวไฟเขานะคะจะออกเป็นรมดำนะคะ จะเป็นสีดำๆนิดหน่อยเนาะแล้วก็ตัวชุดแต่งที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ สเกิร์ตนะคะ จะมีเฉพาะตัว Extremo นะ ถ้าเป็นตัวพวกนี้นะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวก็มีไฟเลี้ยวให้ปกติแหละค่ะนะคะ ให้ดูเฉยๆว่ามันสวยดีนะนะมาดูนะคะ รอบๆคันเนาะมีสติกเกอร์นะคะ Extremo ให้นะคะ ไฟท้ายก็ออกแนวทรงสปอร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ดูหรูหรานะคะ หรูหราหมาเห่าแหละบอกแค่นี้แหละนะคะ รอบคันนะคะ ไฟตัดให้ครบนะคะ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นส่วนลดให้ลูกค้าแบบพิเศษพิเศษไปเลย 80,000 บาทนะคะ ก่อนจะไปฟังราคา เดี๋ยวเราไปดูด้านในก่อนนะคะ ว่าคุ้มกับราคาที่ลูกค้าต้องจ่ายหรือเปล่านะคะ นะคะ ด้านในนะคะ จะแต่งเป็นทรงสปอร์ตเลยค่ะลูกค้าค่ะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยคอนโซลลายไม้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Camry เลยนะคะ คันนี้ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ หน้าจอเป็น touch screen นะคะ มีบลูทูธนะคะ เสียบ AUX ได้ เสียบสาย USB ได้นะคะ คอนโซลด้านหน้าแต่งเป็นลายไม้นะคะ เดิมๆ แล้วก็ตัวข้างหน้าเนาะก็เป็นหนังนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่ะมาในส่วนของด้านหลังนะคะ ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวแอร์ด้านหลังให้นะคะ ระดับผู้บริหารแล้วนะคะ จะต้องแบบว่าสไตล์สบายๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเอาออกมาได้แล้วก็วางแขนเนาะจะได้แบบว่าดูผ่อนคลายนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ครบเนาะคืออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเต็มที่นะคะสำหรับ Camry นะคะ มาฟังในส่วนของราคากันบ้างนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าเล่นแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่บอกไปแล้วว่าเรามีส่วนลดให้ 80,000 บาทนะคะ ปกติขายอยู่ที่ 600,000 นะคะ 49,000 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เราขายให้ลูกค้าแค่ 569,000 บาทเท่านั้นนะส่งแค่ 9,998 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีประกันภัยให้ลูกค้านะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าฝาก เอาใหม่ค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าภาษีค่าพรบให้ลูกค้าด้วยนะคะ ที่สำคัญอยู่ที่ไหนก็ออกได้ เพราะเรามีบริการเซ็นสัญญาฟรีแล้วก็ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างไม่พูดไม่ได้เลย บริการฉุกเฉินบนท้องถนนแถมให้ลูกค้า 1 ปีเต็มเลยนะคะ ก็สำหรับใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0809619539 นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ